ค่ะคุณผู้ชมคะภายหลังจากที่อธิบดีกรมป่าไม้ได้มีการสั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่มอบหมายให้นายสัมพันธ์พุทธด้วงผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงเชียงใหม่พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 100 รายนะคะเข้าร่วมอำนวยความสะดวกในการรื้อถอนอาคารบริการนักท่องเที่ยวรีสอร์ทม่อนม่วนนะคะบริเวณข้างโครงการหลวงหนองหอยโดยได้พูดคุยทำความเข้าใจจนผู้ครอบครองได้แจ้งความประสงค์และให้ความร่วมมือในการรื้อถอนอาคารที่ถูกดำเนินคดีและบังคับใช้กฎหมายตามพรบป่าสงวนแห่งชาติมาตราที่ 25 ค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่สจป.1 เชียงใหม่นะคะมาอำนวยการระบุขอบเขตพื้นที่และอาคารที่ต้องรื้อถอนการเจรจาทำความเข้าใจพูดคุยและรื้อถอนกำลังดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยค่ะทางด้านผู้ครอบครองรีสอร์ทม่อนม่วนก็ให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีนะคะด้านผู้ครอบครองรีสอร์ททราบข้อเท็จจริงโดยครบถ้วนและเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่ทำให้ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆและเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจบังคับใช้กฎหมายโดยให้โอกาสตนต่อสู้ซักถามจนมั่นใจว่าตนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรและควรปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ที่สั่งโดยอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายค่ะ